มะขามเนื้อสีแดงดูแปลกตาที่เห็นนี้เป็นมะขามเปรี้ยวที่เกิดจากการกลายพันธุ์แต่ไม่ทราบว่าจากเมล็ดธรรมชาติหรือตั้งใจผสมเกสรแต่มีลักษณะต้นใบฝักเหมือนมะขามทั่วไปทุกประการมะขามเนื้อสีแดงสายพันธุ์นี้มีปลูกอยู่ที่สวนดวงจินดาตำบลหลักสองอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครซึ่งมีคุณวิลังโกดวงจินดาเป็นเจ้าของคุณวิลังโกบอกว่าได้มะขามสายพันธุ์นี้มาจากการเก็บรวบรวมมะขามภายในประเทศโดยนำมาปลูกจนติดดอกออกผลเมื่อแกะฝักแก่ดูก็เป็นสีแดงเหมือนกันทั้งหมดจึงทดลองตอนกิ่งไปปลูกและคัดหาสายพันธุ์จนแน่ใจว่าเป็นมะขามเนื้อแดงที่กลายพันธุ์แบบถาวรจึงตั้งชื่อให้ใหม่ว่ามะขามแดงสยามครับ
ผมเลือกมาคัดพันธุ์ที่สายพันธุ์ที่ดกที่สุด ฮะดกที่สุดในในในประเทศไทยแล้ว ฮะผมถึงตั้งชื่อเป็นแดงสยาม ฮะเป็นมะขามที่ดกเตี้ยๆก็ดกแล้ว ฮะพอปีที่สองจะดกมากๆถ้าจะทำการค้านี่สามารถเก็บอ่อนๆต้นหนึ่งนี่ได้เป็นเป็นห้าโลสิบโลต่อครั้ง
มะขามแดงสยามสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่จะติดผลตลอดทั้งปีฝักดิบจะมีสีแดงอมชมพูเมื่อแก่จะมีสีแดงธรรมชาติเนื้อผลค่อนข้างหนาฝักมีขนาดใหญ่และยาวเนื้อมีรสเปรี้ยวผลจะสุกในช่วงฤดูหนาวของทุกปีสามารถนำไปปลูกและบริโภคได้หลากหลาย
เราจะตัดแต่ฝักอ่อนฝักอ่อนฝักอ่อนมาอบมาแห้ง หรือตากแดดให้แห้งแล้วป่นให้ละเอียดแล้วจะทำน้ำหรือจะทำผงอะไรก็ คุณจะสามารถทำประโยชน์อันนั้นได้หรือเก็บฝักอ่อนไปจะไปต้มยำต้มแกงใบมันจะแกงต้มต้มอะไรก็อร่อย จะมีความหอมและแดงน้ำเป็นชมพู ม่วงม่วงม่วงนะชมพูอมม่วงม่วง
ประโยชน์ของมะขามแดงสยามมีทั้งทางด้านอาหารและทางยาอีกทั้งลำต้นสามารถนำไปทำเป็นเขียงคุณภาพดังที่รู้จักกันในชื่อเขียงมะขามส่วนลำต้นที่ไม่ได้ขนาดก็นำไปเผาถ่านเป็นเชื้อเพลิงเรื่องราวของมะขามแดงสยามยังไม่จบใครที่สนใจพรุ่งนี้จะพาไปดูการตอนกิ่งการปลูกและการดูแลกันต่อครับภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพอภิวัฒน์คำสิงห์ข่าวมติชนทีวีรายงาน